ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเองครับอารานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมชื่อว่า blood strike นะท่านผู้ชม ก็ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวปืนอีกหลายกระบอกท่านผู้ชม คือคลิปที่แล้วผมได้สุ่มปืน MCX ไปท่านผู้ชม ก็สุ่มไปแล้ว ก็วันนี้ก็จะมารีวิวปืนอีกเยอะท่านผู้ชมปืนที่มันมาจาก Royal Pass ท่านผู้ชมก็พวกพาสก็จะมี skin ตัวละครของ Emma ท่านผู้ชมแล้วก็ skin ปืนร้อยนัด skin ปืน spear อยู่ท่านผู้ชมแล้วก็ ถ้า แล้วก็ skin ปืน MCX ยังไม่รีวิวท่านผู้ชมคือแค่สุ่มเฉยๆนี่คือผมขอจะมารีวิว ปืนก่อนละกันท่านผู้ชมก็รีวิวปืนก่อนจะเป็นปืนของ เอ้ย จะไปรีวิวอะไรก่อนดีนึกไม่ออกคลิปนี้ยังนึกไม่ออกท่านผู้ชม อาจจะมารีวิวปืนไม่ก็ ท่าท่านผู้ชมมีท่าปีศาจนะท่านผู้ชม งั้นผมรีวิว3อย่างรวมกันเลยแล้วกันท่านผู้ชมในคลิปเดียว คือก็ นี่ซีซั่น15แล้ว ผมเล่นตอนซีซั่นไหนผมจำไม่ได้ท่านผู้ชม เอา diamond หรือแล้ว แพลตินัม มาเลยเนี่ย นี่ผู้ชมปืนเนี่ยที่ผมจะรีวิว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มันเป็นท่าอะไรอะ นี่ท่าเท่มากเลย โอ้โห skin สวยมากผู้ชมพานี้ ผมขอดูหน่อยนะครับว่า ถ้าเราเติมเป็น ไอ้พวกนี้ผมจะเคยอยากสุ่มได้นะแต่ผมสุ่มไม่ได้ ท่าน่ารักมากเลย ไม่สกินของฉันนะผู้ชม มีอะไรผมก็จะมานี่ผู้ชม เป็นรีวิว skin ของ โนวาผู้ชมเอ้ยของ Emma นะครับแล้วก็จะมา ผมสุ่มก่อน อุ้ยต้อง5อันเลยนี่ มารีวิวท่าปิดหญิงชมท่าปิดฉากขอสุ่มก่อนแล้วกันผู้ชม ก็มาดูกันว่าดวงจะมาไหม อุ้ยมาเลย ก็ได้จะหา ก็เดี๋ยวผมหาอันนี้ก่อนนะผู้ชม ท่าสังหารอยู่นี่ผู้ชมท่าเรามังกรพ่นไฟ ผมก็จะมาเล่นในโหมดนี้ผู้ชมเป็นต้นโยผมก็จะรีวิวปืนร้อยนัดแล้วก็ท่าปีกสามชมแล้วก็จะมี ผมจะมา รีวิวอะไรก่อนดีเนี่ยเอางั้นผมเอาแค่ รวมกันหมดเลยก็ได้จบดีผู้ชมง่ายใช่ ท่านผู้ชมผมให้ดูชุดก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ชุดผมต้องให้กดดูท่าไหนดี เอาท่านี้ว่ะ นี่ผู้ชมชุดก็จะเป็นอย่างนี้ จริงมันมีท่าเต้นด้วยนะครับผู้ชมแต่ผม ใส่ในของเวอร์ชัน3ท่า ผมน่าใส่เอาท่าเต้นด้วยนะมัน
Enemy spotted.
ผมยังไม่รีวิวเลยผมรีวิวตอนหมดนี่ผมจะเอาท่ามาด้วย มันจะมีท่าเต้นแต่ผมไม่ใส่ นี่มันจะเป็นเหมือนราชาพระ สีแดง
The safe zone has been redefined.
เอา ไปนะ สวยให้เราชุดแดง ผมจะ มารีวิว3อย่างพร้อมกันเลยจบ ง่ายด้วย เอาแค่ชุดกับปืนก็ได้ถ้าปิดชุดเพื่อนก็ได้เราน่าจะ ไม่ได้มา ทำให้ดูถึงขนาดนั้น เพราะถ้าทำแล้วทำไม่ค่อยไหว เพราะนี่เหมือนจะเจอคนจริงๆไม่ใช่คนแสดง มาผมใส่ไหมอ่ะ เคยใส่ไหม
Enemy hit. Reloading.
เรียบร้อย โอ้ยเอา
Enemy spotted. Reloading.
เพื่อนฝั่งเอาช่วยเพื่อนก่อนละ ช่วยเพื่อนเลย จะไปขึ้นซ้ำเพื่อนจะได้สบายใจขึ้นเยอะ ผมปืนหมดละ สมุดเอ้ย
Enemy spotted.
นี่ไง นี่ไง
Double kill.
ตัวนี้ลุยมากอู้ตัวนี้
Enemy spotted.
คนมั่งไหมเนี่ย ผมปืนดีมาก
Enemy hit.
หรือปืนหรือผมยิง ไม่มั่นเอง อาจจะมีความผิดที่ผมเอง
And spotted.
ผมเกลียดปืนนี้มากเลย
Reloading.
Loadout airdrop incoming.
นี่ไงปืนนี้เลย
Mega kill!
โอ้ มันต้องขึ้นทางยากด้วย มา อยู่ไหม ไม่อยู่ ก็เดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อน ผมไม่ค่อยอยากใส่เยอะเท่าไหร่ผู้ชม ตอนนี้คือเดี๋ยว
Safe zone is
I'm in trouble.
โอ้โห โอ้ยไม่ไหวผู้ชม เขาดี จริง เพื่อน
Head to the target.
ตายก็ได้ผมไม่มีปืนด้วย
The safe zone is shifting.
นี่เกิดอีก 8 ทีเกิดแล้วผมก็รอเกิดเลย ผม ฆ่าปีศาจ
The safe zone is shifting.
ต้องหาปืน100 นัดก่อนผู้ชม ถ้า หาปืน100 นัดไม่ได้ก็รีวิวชุดได้เลยผู้ชม มา ผมว่าอาจจะรีวิวแค่สอง นี่นะน่าจะแค่2 skin ไม่ก็ skin เดียว ไม่ใส่ นี่ ได้ MCX นี่รีวิวใน หน้า คุณผู้ชมบัตรสไตล์เขามี skin นี่ฟรีเลย
Loadout airdrop incoming.
skin Desert ฟรี ผมไม่ได้ login หลายวันเลย พลาดเลยนะถ้ามาหมดพลาด skin สวยด้วย เพื่อนดาแล้ว เราต้องฝั่งนู้นเลยเนี่ย อุ้ยเสียงปืนหรือเปล่าหรือคิวเอาเสียงปืนจริงด้วย แรกผมคิดว่าผมคิดเอง ชุบอยู่ไหมนู่นผมคิดว่ายิงดาวไปแล้ว อ๋อไม่ใช่นี่ มาช่วยด้วย
Reloading.
ยังดีกว่า โอเคดีนะมาช่วยเพื่อนทัน นี่คือผมต้องหาร้อยนัดให้เจอเลยตอนนี้ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะไม่ใช่เป็นคลิปรีวิวร้อยนัด ผมอาจต้องซื้อจริงๆก็ได้นะผมต้องไปซื้อด้วยแต่ผมไม่ค่อยอยากซื้อเพราะอะไรไหมครับผู้ชมคือปืนมันค่อนข้างช้าคือผมเสร็จแล้วผมก็ว่าผมซื้อมาแล้วผมตายมันจะไม่ค่อยคุ้ม ผมต้องซื้อแล้ว นี่ผู้ชมให้ผมดูให้ดูรีวิวชัดๆนะผู้ชมนี่ปืนมันสวยมากผู้ชมคือมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนคริสตัลนะผู้ชมแล้วมันเป็นปีศาจคริสตัลแบบปีศาจนะผู้ชมเนี่ยกระสุนก็จะเป็นแบบแหลมๆนี่ผู้ชม คือแบบ มันเป็นปืนที่สวยมากผู้ชมคือผมชอบมากเลยผู้ชมดู นี่มันมีแบบ เหมือนเกล็ดคริสตัลเป็นส่งปีศาจรวมข้างในผู้ชมแล้วกระสุนมันจะเป็นหนามๆอ่ะ
Loadout airdrop incoming.
เท่มาก ปืนผมฆ่า6คนเลยเหรอ เก่งค่าและขาดอ่าน ขนาดแข่งทีมโบลิกเลยนะ อะไรเงี้ยนี่ไงสกินมา ไม่มีแต่ปืนที่ให้รีวิวเยอะมากเลยนะ
The safe zone has been redefined.
ต้องกี่ทีมเนี่ยต้องหลายทีมนะผู้ชมเอาทีมนี้ยาวๆครับ เอาเพื่อนดาว ชุบเพื่อนได้ไหมชุบได้ก็ ผมแชมป์หน่อย ผมไม่ดี เอาเพื่อนดาวอีกแล้ว ยิงเลย ผมว่าเลย
Enemy spotted.
นั่นนะชุบเลย ผมใส่ นี่หรอ นี่ผู้ชมท่าปิดฉาก
Weapon here.
โอ้ยปืนนี้ยูซี่สวย
Bandaging.
ได้ปืนโกงเลยผู้ชม มาทีนี้เป็นเทิงเลย
Weapon here.
แต่อาจจะยังรีวิวไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ผู้ชม ก็
The safe zone is shifting.
มัน มีให้รีวิวหลายอย่างแล้วก็ค่อนข้างมั่วตัวมากเลยตอนนี้ โอเค อุ้ยของ อันนี้ผมอุ้ย นี่นะ โอ้ยนี่
Enemy spotted. Luna, you've got this.
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหไม่ไหวคุณผู้ชม ยิงไม่ทันที่โดน
Good run, team.
ให้หน้าหันหลังเลย งั้นรอไปนานแล้ว ตาย คือเพื่อน
Thank you.
ชุบเลยเหรอ
From both Luna and me.
ทีนี้ ดีผู้ชม ไม่เป็นไรผมตายตรงนี้ก่อนเราค่อย เอาของใหม่ อันนี้ไม่ได้ที่ไม่เป็นไรผู้ชมแค่มาทำคลิปรีวิว ผมต้องหาปืน อุ้ยคนนู้นคนนี้ ต้องเอาปืนมาจังหวะนี้ ไปหาปืนใช้ก่อนดีกว่า ทีมผมดีเหมือนกันนะผู้ชมเขาชุบเป็นผมก็ดีใจแล้ว เพราะถ้า คนส่วนมากที่ผมเจอมันจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยชุบกันนะผู้ชม มีตังค์แต่ไม่ค่อยชุบกัน ก็อย่างนี้ถือว่าดีผู้ชมเพื่อนชุบอย่างนี้ถือว่าดี พี่ มาเพื่อนชุบเลย ตังค์ไม่เป็นหรอกตังค์ไม่มีเป็นไรผู้ชม
Has been redefined.
แต่ใจก็อยากได้ที่หนึ่งกันนะ
Missile bombardment on its way.
เพื่อนผมเอาหมัดได้นะ ไม่มี skill เจ็ต อ๋อ skill เจ็ต มีคูณ
Taking hit.
เฮ้ยมาแล้ว
Using a bandage.
มา <coughs> ถ้ามีเสียงไออาจจะต้องขอโทษท่านผู้ชมคือ ป่วย
Roger that.
มา
I'm down.
อุ้ยเพื่อนตายผมไม่มีตังค์ด้วยนะตังค์หมดแล้ว งั้นเดี๋ยว ต้องหายิงคนผู้ชม นี่ครบเลยเซตแดงตัวแดง ปืนแดงหมัดแดง ตังค์ไม่พอสักบาทอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy spotted. I'm in trouble. Enemy spotted.
โอ้ ผมไม่น่าไหว โอเคผมหนีเลย ผมไม่ไหวหรอก มันเยอะเกินผู้ชมกินดาวหนึ่งคนแต่ก็ไม่น่าจะไหวตอนนี้เหลือ อีกกี่ทีมเนี่ย ผมมีอยู่4ลองดูอะ อ้าวตายเลย ผมยังไม่ซ้ำคืนนะว่ามันมีที่มา
Enemy spotted. Reloading.
ต้องหากระสุนแล้วผู้ชมต้องหากระสุน เฮ้ยไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ งั้นผมก็มีหมัดอยู่ อย่างน้อยผมก็มีหมัดแต่ผมคิดแค่นี้ไว้ ผมก็มีหมัด
The safe zone is shifting.
โดดมาไหม
Enemy hit.
มา เราเพื่อนของเราเพื่อน ดีนะเพื่อนมาช่วย ผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่เท่าไหร่ผู้ชม อยากไปสู้เยอะผู้ชมคือตอนเนี้ยคือปืนมันไม่พร้อมเลยผู้ชม ปืนไม่ค่อยมีอ่ะกระสุนมันมี ดีนะผมเอาร้อยนัดมา อย่างน้อยยังยิงนานหน่อย
Enemy spotted.
ไม่อยู่ข้างบนเลย
I'm under attack. I'm wounded. Missile bombardment on its way.
The safe zone has been redefined.
อ๋อเลยผมเข้าเลยเนี่ย เอาผมไม่ได้คิวเพื่อนเหรอ
Using a bandage.
ไปคิวเพื่อนก่อน <coughs> ตอนนี้เลยอีกประมาณแต่อีกหนึ่งทีมผู้ชม ที มละ 1-1นะ
The safe zone is shifting.
ใครชนะ
Reloading.
ได้เลื่อนขั้นแรง โอ้โห
Using ban. Mega kill!
อ๋อก็คนอยู่ ผมก็ต่อยซะยับเลย พูดเลย ผมเจอแล้ว
Enemy spotted.
The safe zone has been redefined. The safe zone is
สองคนผู้ชม
Enemy hit! Wicked sick!
อีกคนนึงอยู่ไหนอะ ใครคนนึงผู้ชม เราไปฝั่งนี้เลย เฮ้ย นั่นแน่นั่นแน่อยู่นี่ เรียบร้อยชนะผู้ชม อุ้ยมันใจนี้มันจริงผู้ชมต่อยยับเลย แล้วผมก็ คลิปนี้รีวิวชุดศูนย์ปืนศูนย์หมัด 100% ผู้ชม โอ้โหแต่แรงไม่ขึ้นนะ แรงไม่ขึ้นนะ ผม ขออันนี้อุ้ย นี่เรายก แบบนะครับท่านผู้ชมก็ ผมขอปรับเกราะนิดนึง โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปโหมดนี้ท่านผู้ชม โหมดฝึกซ้อมนะครับ แต่ผมให้ท่านผู้ชมดูรีวิวปืนชัดๆนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนก่อนนะครับท่านผู้ชม เป็นนี้ เอามา คือปืนก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมคือมันจะเป็นรอยอย่างนี้เลยคือสวยมาก จะเป็นลายเหมือนเกล็ดหิมะไม่ใช่เกล็ดหิมะ <laughs> มันจะเป็นลายเหมือนเป็น
Reloading.
ปีศาจท่านผู้ชมก็เป็นลายคริสตัลนะสวยที่ผมพูดไปมันสวยมาก นี่สวยมากเลยผมชอบปืนนี้มากเลย ก็ เดี๋ยวให้ดูรีวิวช่วยท่านผู้ชมชุดก็อย่างนี้ท่านผู้ชมอันนี้รีวิวของท่าเต้น ชุดคือมันน่ารักมากท่านผู้ชมแต่ท่าเต้นก็โอ้โหมันดูไม่ค่อยเข้ากันเลยท่านผู้ชมชุดปีศาจกับชุดนี้ ถือว่าโดยรวมถือว่าเป็นสกิน Royal Pass ที่ถือว่าดีท่านผู้ชมดีทุกอย่างเลยแหละถ้าเปิดถ้าค่าก็เท่ท่านผู้ชมผมว่าชอบนะท่ามังกร
Enemy hit.
โอเคท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ